ตำนานสามพิภพภูมิใจเสนอ ตำนานชุมชนท่าเตียน โดยตำนานสามพิภพ โปรดกดปักตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ตำนานท่าเตียน โดยตำนานสามพิภพเล่าว่าท่าเตียนมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคเริ่มต้นสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ โดยอยู่บริเวณด้านหลังพระบรมมหาราชวัง และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยที่ชื่อท่าเตียนมีที่มาต่างๆกันไป บ้างก็ว่าเกิดจากในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 ที่แถบนี้เคยเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ จนราบเรียบเหี้ยนเตียน หรือเชื่อว่ามาจากหาดเตียน เมืองท่าแห่งหนึ่งในตอนใต้ของประเทศเวียดนาม เนื่องจากแถบนี้ในอดีตเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวยวนอพยพหนีภัยสงครามจากเว ตั้งแต่ยุคกรุงธนบุรี แต่ทั้งนี้ท่าเตียนปรากฏมาตั้งแต่อาณาจักรกรุงศรีอยุธยา โดยปรากฏหลักฐานเป็นนิราศของหม่อมพิมเสนเรียกว่าบางจีน สันนิษฐานว่าอาจเคยเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวจีนอีกด้วย และยังมีตำนานเมืองที่โด่งดังมาก คือเรื่องของยักษ์เฝ้าประตูวัดสองฟากต่อสู้กัน ระหว่าง ยักษ์วัดแจ้งจากฝั่งธนบุรี ต่อสู้กับยักษ์วัดโพธิ์แห่งฝั่งพระนคร โดยตำนานเล่าว่าบริเวณท่าเตียนนั้นเป็นพื้นที่โล่งเตียนเป็นผลมาจากการต่อสู้ ของยักษ์วัดโพธิ์กับยักษ์วัดแจ้งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดโพ เดิมยักษ์ทั้งสองตนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งยักษ์วัดโพไม่มีเงินใช้จึงได้เหาะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้ง แต่เมื่อถึงกำหนดคืนเงินยักษ์วัดโพกลับไม่ยอมคืนเงินให้ ยักษ์วัดแจ้งเหาะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาทวงเงินคืน จึงเกิดการต่อสู้กันทำให้ต้นไม้ในบริเวณที่ถูกยักษ์ทั้งสองเหยียบย่ำล้มตายจนราบเรียบกลายเป็นที่โล่งเตียนไปหมด ครั้นเมื่อพระอิศวรทราบเรื่องจึงได้ห้ามปรามและลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหิน แล้วให้ยักษ์วัดโพทำหน้าที่ยืนเฝ้าประตูพระมณฑป ให้ยักษ์วัดแจ้งยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้ง และจากการสู้รบของยักษ์ทั้งคู่ที่ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นโล่งเตียน ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าท่าเตียนเรื่อยมาจนทุกวันนี้